โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แม่วันนี้ มารีวิวรถ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสาม นะครับตัวนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบสาม ไม่จะเป็นตัวแรกเลยมั้ง ตัวก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าไอโฉมเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะไอ ตรงนี้มันจะเป็นสีขาวแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่า เจ้าของเก่าติดสติกเกอร์หรือทำหรือไปเอาส่วนอื่นมายังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าแน่อันนี้เท่าที่อันนี้ของผมนะที่ดูมาก็คือปีนี้เป็นไอตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะฮะในจากหนังสือ ก็ จะแต่งไปเยอะเหมือนกันคันนี้นะฮะ คือหมดไปเยอะเหมือนกันนะฮะทั้งเก็บชุดสี เก็บชุดสีแล้วก็เก็บ พวก แฟริ่งต่างๆ body นะฮะแต่ว่าชิ้นนี้ก็หนักเอาการอยู่เหมือนกันแต่ว่ายัง ยังไม่มีงบไปทำเดี๋ยว ค่อยว่ากันชุดนี้ตัวนี้นะฮะโอเคมาเดี๋ยวเริ่มของแต่งกันก่อนเลย นะครับเริ่มจากชุดหน้า ชุดหน้าเป็นตัว เอ่อ บังไมคาร์บอนนะครับ ตัวนี้ได้มาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ครอบหน้าอันนี้มากับรถเจ้าของเก่าเขาใส่มา นี่ราคายังไม่รู้เหมือนกันก็ตีสักประมาณสามร้อยกว่าบาท นะครับชิ้นนี้ ต่อมาชิ้นนี้ตอนแรกจำได้ว่าตอนที่ถ่ายรูปลงไปใน ใน Facebook ตอนแรกจะเป็นทรงเรียวๆยาวๆแต่ว่า ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวเพิ่งเปลี่ยนนะฮะตัวนี้แค่ตัวตัวแค่นี้ แม่งสามร้อยกว่าบาท เช็ดเข้ เดี๋ยวเปิดมันจะเป็นไฟหรี่ จะมีไฟหรี่ในตัวนะครับไฟสีแดง นะครับนี่ โอเค นะครับก็จะประมาณนี้ชุดหน้าแล้วก็ไฟเดิมไม่มีอะไรแต่งเพิ่มเติมแล้วก็ มาที่ ชุดอ่ะชุดนี้ก่อนแล้วกันชุดชุดบน ชุดบนปั๊มเพิ่งเปลี่ยนมาเลยตอนแรกใส่ เอ่อปั๊มเดิมนิชิน ก้านเบมโบซึ่งตอนนี้ถอดออกไปแล้ว ตอนนี้ใส่เป็น เอ จี แอล ตัวนี้เป็น เอ จี แอล นะครับถามว่าใช้งานดีแค่ไหน ดีดีเลยแหละเพื่อนผมที่ขี่ทั้ง M A A ฟิลที่ขี่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็เพื่อนผมอีกคนนึง นะฮะ ขี่ Gixxer หนึ่งร้อยห้าสิบมันเป็น จี เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ใส่ตัวนี้เพิ่งเพิ่งไปใส่มานะครับตอนแรก ตอนแรกมาใส่ ใส่อะไรวะผมจำไม่ได้ละแต่ว่ามันไปใส่ตัวนี้นะฮะ ปรับระดับได้นะครับตัวนี้มีเม็ดปรับระดับ ตัวนี้ได้มาห้าร้อย กว่าบาทนะเรารวมค่ารวมรถแบบคูปองไปละ เหลืออยู่ได้ได้มาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็ชุดน็อต น็อตทั้งหมดจริงๆมีน็อตมากกว่านี้นะ แต่ว่าสละอยู่ในปากกาไออยู่ในปั๊มเดิม ไปแล้วสองตัวก็คือฝาปิดปิดไอเนี่ยไอปิดกระปุกแล้วมันเบรกเก่านะมันก็จะเป็นน็อตยึด ก็ในนี้เป็นราชาน็อตเลดนะครับทั้งหมดเลย อันนี้ได้ราคา คู่กระจกก็เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบกว่าบาท แล้วก็อันนี้ก็ได้มาร้อยสิบ ร้อยสิบกว่าบาท สี่ตัว อันนี้คือขายไอ้ที่ยึดขาปั๊มนะ แล้วก็ ปลอกแฮนด์ทั่วไปร้อยร้อยกว่าบาท อันนี้ เอ่อกระจกปลายแฮนด์ สองร้อยถ้าจำไม่ผิดสองร้อย แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ปเอ่อก้านคลัตช์ จริงๆตอนแรกไอ้ก้านคลัตช์อันนี้มันมาเป็นคู่อะเบรกเบรกคลัตช์ก็คือตอนแรกที่ใส่ปั๊มเดิมก็จะเป็นก้านคลัตช์ไอ้ก้านเบรกอันนี้ เออแต่ว่าแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นก้าน Brembo แล้วก็พอเปลี่ยนปั๊ม ก็จะเป็นตัวนี้ก้านคลัตช์ราคาประมาณ ถ้าจะไม่ผิดชุดคู่มันมาเป็นคู่ก็คือราคา ห้าร้อยกว่าบาท หกอืมประมาณห้าร้อยกว่าบาท นะครับแล้วก็แฮนด์ แฮนด์หมอบ มันก็ไม่หมอบหรอกตรงนี้จริงๆทรงนี้มันก็ยังไม่หมอบนะ มันเหมือนเป็นแฮนด์ แฮนด์ธรรมดาแฮนด์ทรงทรงเรียบอะครับทรงต่ำแค่นั้นอืม ได้มาสามร้อย สามร้อยยี่ สามร้อยห้าประมาณนี้ฮะ แล้วก็ แต่ว่าเออพูดพูดถึงข้อเสียของไอ้นี่ก่อนเลยแฮนด์ คือไอแฮนด์ตัวเนี้ย ตอนแรกนะที่ยังไม่ใส่ปั๊มปั๊ม เอ จี แอล นะ เลี้ยวได้ปกติมันก็เลี้ยวแคบกว่าลงอะแหละเพราะว่ามันหมอบมันติดชุดแฟริ่งแต่พอใส่ไอ้ปั๊มนี้ปุ๊บอือหือคุณเห็นนี่ไหม เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย แม่งไปชนกับไอ้นี่เว้ย ไอ้ตัวเซ็นเซอร์นี้ไปชนกับตัวแฟริ่ง นี่แม่งเลี้ยวเลี้ยวได้น้อยเลยทีนี้ นะฮะแล้วก็ สวิตช์สวิตช์ไฟ พาหมาก อันนี้ก็หกสิบกว่าบาทแล้วก็นี่ตุ๊กตาแฮนด์ แอนไลออน นะครับ แอนไลออนราคาแปดร้อย นี่ก็จะแปดร้อยเลยแหละแปดร้อยกว่าบาท แล้วก็ตัวน็อตสี่ตัวนี้ สอง ประมาณ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบกับสองร้อยมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันลืมมาแล้วนานแล้วด้วยเข้ามาเป็นชุดเครื่องตรงเครื่องนะครับก็จะเป็น สาย สายเขาเรียกอะไรปลั๊กหัวเทียนปลั๊กหัวเทียนสปิตไฟราคา สองร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็อันนี้ปั๊มเดิมนะถ้าใครที่เห็น อันนี้มีคนถามมาด้วยว่า อันนี้ ปั๊มอะไร ไม่ใช่ปั๊มโบนะปั๊มเดิมนิชินนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ Brembo นะฮะ คนรักโบเลยแหละแล้วก็ ท้าย ท้ายสั้นปีรัญญาราคาสามร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ มาที่ท่อเลยแล้วกันท่อ Akrapovic Shorty นะครับแต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะตัวนี้ ราคา ประมาณพันร้อยยังพอร้อนๆอยู่เลย คาร์บอนไม่ใช่คาร์บอนแท้นะฮะ คอสแตนเลส นะครับ คอเลส แล้วก็โหโคตรคลักเลยโอเคแล้วก็ล้อ ล้อสีฟ้านี่มาจากเจ้าของเก่าครับก็คือเขาไปทำตรงนี้ ไอ้ตรงชิ้นนี้แล้วก็สองฝั่งเลยนะ ที่ไอ้ตรงนั้นที่เป็นกุญแจก็ทำ แล้วก็ล้อสองล้อหน้าล้อหลังสีฟ้า นะฮะ ก็อยากจะไปเปลี่ยนสีเหมือนกันแต่ยังไม่รู้มันเป็นสีอะไร แล้วก็ ตัวยาง ยางหลังใส่ฟูจิยาม่าซิตี้วีและยางหน้าเป็นฟูจิยาม่าสปอร์ต หลัง หลังเจ็ดเท่าไหร่วะ เจ็ดแปดร้อยหรือพันไม่รู้ผมจำไม่ได้ละแต่ว่ายางหน้าเจ็ดร้อย ในราคาแบบราคาดีเลยมือหนึ่งนะเจ็ดร้อยเนี่ยมือหนึ่ง นะฮะ ก็ อ๋อเออแล้วก็นี่ ไฟเลี้ยวตาแมว มีไฟเลี้ยวตาแมวแล้วก็ดีเลย์ไฟเลี้ยว ก็จะเป็นประมาณนี้แบบไฟเลี้ยว กระพริบไว ก็คือความเร็ว ก็ไฟเลี้ยวตาแมวก็จะประมาณนี้กลางคืน นะฮะ เอ๊ะทำไมเหมือนมันไฟเบรกมันเข้มวะ มันเบรกอยู่อ๋อไม่ ปกติ ก็สว่างตาแตกไปเลย นะฮะ แล้วก็ เอ่อข้างหน้า ข้างหน้าจะประมาณนี้ นะฮะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงท้ายคลิปแล้วกัน นะฮะก็ต่อไปเป็น ข้อดีข้อเสีย ของเจ้า เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับก็ ข้อดีของมันเลยคือมันขี่สนุก นะฮะมันเล็กคันเล็กมันซอกแซกง่ายมุดง่าย นะฮะ ก็ เอ่อนอกจากมุดง่ายแล้วก็มันขี่สนุก ขี่สนุกก็คือมัน แรงในแบบสูบเดียวแต่ว่าไอ้คันนี้ผมไป ไม่ได้ทำเครื่องนะคันนี้ไม่ได้ทำเครื่องเครื่องเดิม แคมเดิมอะไรเดิมมันอะไรของเดิมหมดเลยแต่ว่าผมไปทดสเตอร์เป็นข้างหน้าสิบสี่ฟันข้างหลังสามสิบห้าฟัน นะฮะแล้วอืมประมาณนี้ก็ดึงดึงใช้ได้เลยแหละ แล้วก็ เอ่อ คันนี้ บางคนถามว่า ขี่ทางไกลได้ไหมผมเคยเอาคันนี้ไปขี่ทางไกลหลายรอบแล้วนะ ไปบางทีไปกลับตอนแรกที่ยังไม่ได้แบบแต่ง stage ไอ stage แรกของผมอะ ผมขี่ไปกลับชลบุรีบางไอชลบุรีฉะเชิงเทรา ก็ขี่ได้นะ แต่ว่าถามว่ามันเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยมาก การขี่ทางไกลคือมัน มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะอืมมันไม่เร็วไม่แรง แต่ว่า ก็ถ้าสมมุติไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยก็ไปได้เรื่อยๆนะฮะ ขี่ใกล้ๆแม่งยังไงก็ได้แหละขี่ซัดกับเพื่อนเนี่ย เข้าโค้งสบายสนุกคันเล็ก มุดง่าย นะฮะ แล้วก็ เอ่ออารมณ์อารมณ์หลังจากเปลี่ยนของเป็นของแต่งบางอย่างอ่ะอย่างเช่นท่อเปลี่ยนอารมณ์ก็รู้สึกว่ามันขี่ดีขึ้น จากเดิมเพราะว่ามันอั้นอันนี้มันโล่งก็ขี่ดีขึ้นเปลี่ยนปั๊มเบรกก็ขี่รู้สึกรู้สึก feel ดีขึ้นปั๊มในขนาดตอนเบรกอืม ใช่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวฟัง ฟังเสียงท่อกันดีกว่า อันนี้ใส่จุกลดเสียงอยู่นะเสียงมันจะไม่ค่อยลั่นมาก อ้าวเย็ดเค อ้าว โอเค ก็ คันนี้ใส่จุกลดเสียงอยู่ยัง เสียงก็จะไม่ค่อยลั่น ไม่ลั่นแบบไอ้นี่พอถ้าแต่ถ้าเคยถอด ถอดจุกลดเสียงออกแล้วแม่งโอ้โหขี่ไม่ได้เลยจะโดนชาวบ้านตีตายห่า ประมาณนี้เดี๋ยวโดนเขากระทืบ ก็โดยรวมประมาณนี้นะฮะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ของผมก็เดี๋ยว โปรเจกต์ต่อไป คลิปต่อไปก็ ไม่ขี่รถเล่นก็จะไปรีวิวจิกเซอร์เพื่อนนะแต่ว่าจิกเซอร์เพื่อนมันยังไม่เสร็จ โอเควันนี้ประมาณนี้แหละครับหมดละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย